สวัสดีค่ะ เบิ่งบักหอยเชอรี่แม่หน่อยเนี่ยค่ะ เนี่ย มันเป็นแพอยู่เด้พี่น้อง เห็นบ่ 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 อันนี้อยู่ในบ่อ อยู่ในสานะคะเนี่ย ตอนแรกเอาขึ้นไปเลี้ยงในบ่อปูนล่ะ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันทรงธรรมชาติสิดีกว่าเนาะ เพราะว่าของแม่หน่อยน่ะ พวกผักพวกหยังมันหลายอยู่ ก็เลยเอาลงบ่อเลยให้ได้ปลานิลกินนำ ได้ปลาในน้ำกินนำ พุ้นบักหอยพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่ในบ่อนะคะ ต้นมะฮุ่งเป็นตัวผู้ก็มาตัดลงให้หอยกิน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งตาอันซ่อนบ่ อึบ เห็นบ่ เอ้ย มีตัวหน่วยใหญ่ๆ พุ้นนะ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ